ลูกค้ายังอยู่กันไหม วันนี้นะคะแอดมินมิวนะคะ เปิดงานงานอะไรเอ่ย งานอะไรเอ่ย
มีใครทายถูกบ้าง
มีใครทายถูกไหมคะ จากชั้นผ้าดีลูกค้าคิดว่าเป็นงานอะไรคะ
ทาย
งานอะไรคะสเวตเตอร์ไหมพรมค่ะ งานนี้นะคะ เอฟ เจ หนึ่งเจ็ดสอง ค่ะสเวตเตอร์ไหมพรมคะหนาบางค่ะลูกค้า เริ่มเลยนะคะ ว้าว ตัวแรกก็ป้ายห้อยแล้ว
โอ้โห
แบรนด์อะไรนะ แบรนด์อะไรนะ แบรนด์อะไรไม่รู
ว้าวสวยม้าก
แต่ป้ายห้อยฝากโชว์หน่อยค่ะ
ป้ายห้อยเลยลูกค้า
ว้าว
ลูกค้าหน้าหนาวนะคะฤดูหนาวปีใหม่ไปเที่ยวภาคเหนือนะคะสเวตเตอร์ไหมพรมค่ะ Uniqlo ค่ะ
แบรนด์นี้ออกนะคะกระสอบนี้
ใช่ค่ะ งานนี้จะเป็นงานเกาหลีเนาะวันนี้
ญี่ปุ่น
โอ้ขอโทษค่ะ วันนี้งานญี่ปุ่น งานญี่ปุ่นทั้งไลฟ์เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ เอฟ เจ ค่ะ
ก็แบบน่ารัก
ค่ะแอดมินปักหมุดมาแล้ว
แอดมินปักหมุดมาแล้วค่ะ เอฟ เจ หนึ่งเจ็ดสองสเวตเตอร์ไหมพรมคะหนาบางนะคะหนึ่งร้อยกิโลราคา สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ลูกรีวิวนี้ลดสามร้อยเป็น สามพันหกร้อย บาทนะคะ
มาก
ใช่ ถูกมากค่ะ
เลย
ราคาดี
รวมไปเลยเนาะทั้งผ่าหน้าแล้วก็สวมหัวเลย
ใช่ ผ่าหน้าสวมหัวสเวตเตอร์ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีติดเสื้อกั๊กไปด้วย เสื้อกั๊กไปด้วย ใส่เลยละกัน ใช่ค่ะลูกค้า แล้วก็ตัวนี้นะคะจำนวนตัวประมาณ สองร้อย ตัวบวกลบค่ะ เฉลี่ยตกตัวละเท่าไหร่คะ ตกตัวละเท่าไหร่นะ ตกตัวละยี่สิบบาทค่ะลูกค้า
ตกตัวละยี่สิบบาทเท่านั้นลูกค้าจ๋า
อืม ใช่ เสื้อไหมพรม อันนี้คาร์ดิแกนไหมพรมตัวละยี่สิบบาทค่ะ
ว้าว
สีแดง
นี่แบบ
ขายได้
สวมหัวก็น่ารักนะ
ใช่ค่ะ
สวมหัวน่ารักคละหนาบ
ใส่ได้เรื่อย
คละหนาบางสีสันดี
าง
ๆนี่ค่ะ
นี่ถ้าแบบนี้ก็จะเป็นตัวหนานะแอดมิว
ใช่ แล้วก็เป็นตัวบาง เป็นคริสต์มาสค่ะ
ฝั่งนี้จะเป็นตัวหนาลูกค้า
ใช่ค่ะ นี่นะคะ หนาบาง สีเขียวแดง
เขียวแดง
คริสต์มาสค่ะ ลูกค้า ใกล้ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นแล้วนะคะ ลูกค้า ไหมพรมก็น่าสนใจนะคะ
มีติดร้านก็ไม่เสียหายนะ
ใช่ค่ะ
ตัวบางก็คัดขายให้กลุ่มนักเรียนนักศึกษาได้นะ
ใช
นัก่เรียนนักศึกษาคนทำงานส่วนตัวหนาก็ขายเป็นงานหน้าหนาวได้เลย
ใช่แล้วก็
ตัวบางก็ขายกลุ่มนักศึกษาได้นะ
สวยมาก
สวย เวอร์มาก ใช่ สวย นะคะ ลูกค้าทางภาคเหนือก็สนใจก็สามารถนำไปขายได้นะคะ อากาศเย็นแล้วค่ะ ลูกค้า
อยากได้ราคาส่งราคาเหมาก็ทักแชทหลังบ้านได้เลย
อุ้ย ใช่ค่ะ แล้วก็ทางเราก็มี รถเหมาให้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าแบบใช้จำนวนเยอะๆนะคะ สามารถสอบถามหลังบ้านได้เหมือนกันค่ะ อาจจะไม่ใช่ตัวที่เปิดรีวิวนะคะ อาจจะเป็นสินค้าตัวอื่นที่ลูกค้าสนใจก็สามารถได้ค่ะ อันนี้คอเต่าค่ะ ใช่
อุ้ยโปโล
โปโลค่ะ
ค่ะแม่
โปโลมีออกนะคะแบรนด์มี
โปโล
ใช่ โปโลมีออก แบรนด์มีออก
รีบแล้ว
ตัวไหนเป็นแบรนด์ก็ลูกค้าสามารถทำราคาเพิ่มขึ้นไปอีกได้นะคะ จากต้นทุนที่ ยี่สิบ บาทนะคะลูกค้า
ขายตัวร้อยยังได้
ใช่
ได้
เนี่ยก็ใส่กับแจ็คเก็ตหรือว่า
ได้ค่ะ
trench coat ได้ค่ะ เที่ยวต่างประเทศนะคะ หน้าหนาว โทนสีก็แต่งง่ายนะคะ ได้ทุกวัน ได้ทุกโอกาส ใช่
แต่งง่าย
แต่
อันนี้ก็เป็นออกแฟชั่นค่ะ
แฟชั่น
ก็จะมีติดสีแฟชั่นไปด้วย ไม่น่าเบื่อนะคะ ไม่ได้มีแบบว่าโทนสี
ใช่
ธรรมดาใช่ไม่ได้โทนสี
มืดๆอะไรอย่างเงี้ย
มืดๆครึ้มๆนะคะ ลูกค้า นี่อันนี้ออกข้อเต่าหลายตัวเหมือนกันนะ นี่
แอดมิวย้ำค่าจัดส่งหน่อยค่ะ
ค่าจัดส่งนะคะ ลูกค้ากรุงเทพปริมณฑลนะคะ ภาคกลาง สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ เหนืออีสาน ห้าร้อยห้าสิบ แล้วก็ภาคใต้ หกร้อยห้าสิบ นะคะ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ อ่าแล้วก็ถ้าลูกค้าต้องการใช้ของไวหรือว่าอยู่ในละแวกใกล้เคียงสามารถส่งร้านละมูฟได้ค่ะ สนใจ
สวยมากเลยอ่ะ
สามารถสอบถามได้นะคะ ลูกค้า
สอบถามได้เลยนะ
สวยมาก
ใช่ค่ะ
สวยตัวหนาสวยจังเลย
แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะคะ ลูกค้ามีรอบส่งของ Business Idea แล้วก็นี่ไม่ใช่ค่ะ ขอขอไว้ของพยาค่ะ รอบส่งของพรุ่งนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนจะสั่งของก็สามารถสั่งวันนี้ได้นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้มีรถส่งมีรอบส่งค่ะ
ตัดรอบวันนี้สามทุ่ม
ใช่ตัดรอบวันนี้สามทุ่มนะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าโอนยอดก่อนสามทุ่มก็จะได้จัดส่งภายในวันพรุ่งนี้นะคะ ถ้าหลังสามทุ่มก็จะเป็นวันรอบถัดไปเลยค่ะ อู้ตัวนี้เท
เพิ่มเติมนะคะเดือนธัน่วานะมีวันหยุดลูกค้ารบกวนลูกค้าแผนการสั่งซื้อล่วงหน้านะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะมี ปะปนกันไปนะคะ ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายค่ะ สามารถใส่ได้ อันนี้ก็จะน่าจะเป็นแนวผู้ชายหน่อย ใช่ ใช่ค่ะ ว้าว อันนี้อะไรเอ่ย
สวยมากลองกลับด้านสิ
กลับด้านนิดนึงค่ะ
โอ้โห
ใช่
รุ่นที่เป็นเสื้อคลุมก็สวย
แล้วก็ ใช่
สวย
ลูกค้าทางภาคเหนือนะคะ ถ้าอยากประหยัดค่าขนส่งไปหน่อยก็มีจัดส่งนิ่มซี่เสงค่ะ เริ่มต้นที่ สองร้อยห้า บาทนะคะ รอบส่งวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ค่ะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยอันนี้สวย
สวยอ่ะ
เสือดาวสามตัวป่ะนี่
เสือลูกเสือสามตัว
ใช่ <laughs> เป็นลูกเสือ
ตัว อ๋อ
นี่ อันนี้ก็เป็นคาร์ดิแกนใส่คลุม ใส่คลุมทำงานได้นะคะ นักเรียนนักศึกษาก็ส่วนใหญ่ก็จะชอบคลุมใส่เรียน
รุ่นนี้ก็เป็นงาน
ใส่
ใช่
กันลมกันแดด
รุ่นนี้ก็เป็นงานไหมพรมอีกหนึ่งงานที่ขายดีนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ลูกค้าท่านไหน
เนี่ย
อุ๊ย อุ๊ย
ไม่ใช่ที่มันเป็นไอหมีอะอะไรนะ
ตกใจ อะไรไม่รู้
โยกี้แบร์
นี่ นี่อะไรเอ่ย น่ารักน่ารักมาก
น่ารักน่ารัก
โทนพาสเทลค่ะน้องมิว
โทนพาเทลนะคะ ลูกค้า
สวยมาก
ถ้าเอาไปเรียงราวก็จะสวยขึ้นไปอีกนะคะ ขายได้ร้อยถึงสองร้อยก็มีค่ะบางตัว
หรือจะร้อยทั้งร้านก็ได้
แล้วก็ ผ้าใหม่นะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสก็สามารถนำไปแขวนขายได้เลย หรือว่าจะซักทำความสะอาดก็จะเพิ่มมูลค่าขึ้นไปอีกได้ค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตโกยนิดนึงนะคะว้ายสีนี้สวย
ตัวละแค่ยี่สิบบาทเองอ่ะ
ใช่ลูกค้า ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสอะไรขายตัวละหกสิบเก้าสามตัวสองร้อยก็ยังได้เลยลูกค้าก็ยังได้กำไรอยู่ดีนะคะ
หรือจะลอยทั้งร้านก็ได้
ใช
แข่วนขายเลย
คัดตัวสวยๆแขวนราวขาย แล้วก็ถ้าตัวไหนไม่สวยหน่อยแบบเป็นงานหางผ้าก็ขายตัวละสามห้าสามตัวร้อยก็ยังได้กำไรอยู่นะคะ ลูกค้า
ใช่ค่ะ
นี่ตัวนี้สวย อันนี้เกือบขอบ
จำนวนตัวเท่าไหร่คะ
จำนวนตัวนี้นะคะ ประมาณสองร้อยตัวบวกลบค่ะ ลูกค้า อาจจะได้มากหรือน้อยกว่านั้นตามเนื้อผ้านะคะ ถ้าเจอผ้าหนาเยอะก็จะได้จำนวนลดลงไปอีกหน่อยนึงค่ะ
สนใจรีบเลย
ลูกค้าสนใจนะคะ สินค้าตัวนี้รหัส เอฟ เจ หนึ่งเจ็ดสอง ค่ะสเวตเตอร์ไหมพรมหนาบางนะคะอะอะ
ราคา
ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ลูกค้า ลูกรีวิวลดสามร้อยจะเหลือ สามพันหกร้อย บาทค่ะ
บาท
หรือว่าถ้าลูกค้าไม่ยังไม่ถูกใจลูกที่เปิดรีวิวนะคะ สามารถซื้อลูกใหม่ได้ค่ะ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ
อันนี้ลูกใหม่นะ
ใช่ค่ะ สวยนะคะ
อ่ะน้องเอว
อันนี้ earth tone ค่ะ ลูกค้ามินิมอลสุด
สวยมาก
ๆ อันนี้น่าจะถูกใจ วัยรุ่นนักศึกษาเนาะ
แต่ลูกค้าแบบนี้
แนว earth tone ค่ะ
เนาะ
ใช่ นี่นะคะ มีหลายโทนนะคะ ให้ลูกค้าสามารถเลือกแขวนได้เป็น
เรียงราว
ทำเรียนโทนเนาะ
ใช่
เรียงโทนขึ้นร้านสวยมาก
เรียงโทนขึ้นราวใช่
ใช่ค่ะ
แค่เอาไปเรียงสีก็คือน่าซื้อแล้วลูกค้า
ใส่หุ่นอุ๊ยคาร์ดิแกน สีเขียว
ว้าว
อันนี้ผู้ชายก็ใส่ได้เนาะ สีออกโทนเข้มใส่ได้
ใช่ค่ะ
ทุกทุกกระสอบนะคะจะมีตำหนิค่ะเสียซักซ่อมนะขอคนรับได้นะลูกค้า
ใช่ ใช่ค่ะ ทุกกระสอบจะมีตำหนิเพราะว่าเป็นเสื้อผ้ามือสองอะค่ะ
งานมือสองเนาะ
ลูกค้าก็ต้องเอ่อเข้าใจนิดนึงเนาะว่ามันก็จะมีตำหนิบ้างแต่ว่าตำหนิก็มีแค่หนึ่งถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ ลูกค้า
กระดุมแตกอย่างเงี้ยก็ไปเปลี่ยนได้นะลูกค้า
นี่ ใช่ จะมีรูมดบ้าง เปื้อนเลอะบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้า
ได้เลย
Uniqlo ค่ะ แล้วก็อันนี้อะไรนะ โปโลค่ะ
ค่ะ
อุ้ยเป็นอันนี้ก็เป็นสเวตเตอร์เสื้อคลุม
มากแบรนด์ดีมาก
ใส่อันนี้แล้วก็แจ็คเก็ตคลุมก็เท่แล้วลูกค้า
เท่แล้ว
ฝากโชว์
เอาไป
ป้ายหน่อยค่ะ ว้าย
รอเลย
สีแดงแรงฤทธิ์อีกแล้ว
โอ้แดงแบบจับใจมาก
สีแดงขับผิวนะคะ อย่างเงี้ยลูกค้าขาวนะ
โอ้ยหน้าผ้าข้างหลัง สวย
สวยค่ะ หากลูกค้าสนใจนะคะ เอฟ เจ หนึ่งเจ็ดสอง ค่ะ ลูกรีวิวก็ยังว่างนะคะ สามพันหกร้อย บาทค่ะ ลูกค้า
ถูกมากอุ้ยงานปักด้วยแอดมิว
ใช่ อุ้ย
สวยมาก
น่ารัก ขอใส่ได้ไหมล่ะตัวนั้นน่ะ
เออสีสัน
อันนี้สีสันค่ะลูกค้า เอ้า มี
ดีมากเลย
เมื่อกี้มีอะไรไปบ้างแล้วนะ pastel earth tone แล้วก็มีสีสันอีก เห็นไหมคะลูกค้าว่ามันมีให้เลือกเยอะมาก แล้วก็สามารถทำราคาได้นะคะอันนี้ ตัวเลือกเยอะ
ตัวเลือกเยอะ
ใช่ ร้อยทางร้านก็ได้กำไร หรือว่าจะคัดตัวสวยตัวแบรนด์ไปขายเพิ่มราคาอีกก็ได้ เอ เอ็น เอ ค่ะ
อ่าสวยมาก
Uniqlo ค่ะ ลูกค้า ว้าย
อุ้ยอุ้ยน่ารักมากเลยแอดมิว อุ้ยว้าว
ชาแนลค่ะลูกค้าชาแนล
เอาไปลุ้นลูกค้าไปลุ้น
ใช่ เอาไปลุ้นนะคะว่ามันจะแท้ไหม แต่แค่เป็นแบรนด์ก็ตื่นเต้นแล้ว นี่
โดยรวมสวยมาก สีดี
แท้ไหมเอ่ย
แท้ไม่แท้ลูกค้าไปลุ้นเอานะ
กระสอบนี้ใช่แนวนี้ออก
ใช่ค่ะ ลูกค้าได้ชาแนลในราคา สามพันหกร้อย บาทอะแค่ตัวเดียวก็คุ้มแล้ว แล้วมีเมื่อกี้มีอะไรอีกนะ โปโล โปโล Uniqlo
ชาแนล
ชาแนลอีก คุ้มแล้วนะลูกค้าจริงๆ Uniqlo อีกแล้วค่ะ อุ้ยตัวนี้สวย
จำนวนตัวอยู่ที่เท่าไหร่
จำนวนตัว สองร้อย ประมาณ สองร้อย ตัวบวกลบนะคะ ลูกค้า ก็ตกตัวละ ยี่สิบ บาทใช่
บาทเท่านั้น
คุ้ม คุ้มจะยิ่งกว่าคุ้มลูกค้าน่าเมื่อกี้ลูกค้าได้ชาแนลตัวเมื่อกี้ไปในราคา ยี่สิบ บาทนะคะถ้าลูกค้า F กระสอบนี้ค่ะ
ลูกค้าสอบถามมีเสื้อเด็กไหมคะ
เสื้อเด็ก
เด็กรีวิวไป
ไลฟ์ไปแล้วเนาะ เปิดไปแล้วส่งกระสอบค่ะ เป็นงาน เอฟ เจ หนึ่ง เอฟ เจ หนึ่งสี่เก้า แล้วก็เป็น เค ดับเบิลยู อี สามศูนย์หนึ่ง เอ ค่ะ ลูกค้า
สนใจ F ได้เลย
ใช่สองกระสอบนั้นก็ยังว่างนะคะ สนใจ F ได้เลยค่ะ ลูกค้า นี่
น่ารัก
น่ารัก ถ้าใส่อีกมันจะเข้ากับฉันไหม
อุ้ยเหมือนตัวนั้นเลย
สวยมาก
ตัวไหน ตัวไหนนะ
กูอ่ะ
คล้ายๆกับ คล้ายๆกับอะไรนะ ชาแนลหรอ ใช่ คล้ายกับชาแนล ใช่ ใส่เลยละกัน
ลูกค้าต้องไปลุ้นแฮวนะ
อุ้ยตัวนี้เป็นซิปหน้า อุ้ย ลืมไปว่ามีหัว
ว้ายลืมไป อุ้ยน่ารักแอดมิ เนี่ยใส่คลุมอย่างเงี้ยลูกค้า
น่ารักไหมคะลูกค้าน่ารักก็ F นะคะใช่
น่ารักเอฟเลย
เอ็นดูแอดมินก็ F นะคะ ลูกค้า เป็นกำลังใจให้กัน
ใส่คลุมกันลมกันแดดเนาะ
ใช่ค่ะ
นิว
แล้วก็ช่วงนี้เนาะอากาศเริ่มเย็นก็ใส่คลุมได้
ได้
ลูกค้าภาคเหนือภาคอีสานก็อากาศเริ่มเย็นแล้วก็ยังใส่คลุมได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจำนวนตัวเยอะนะ Uniqlo ค่ะ
โค
อะไรนะคะ
ยูนิโคมา
สอบถามว่าเปิดขนฟีดไหมคะ
ขนฟรีไม่ได้เปิดค่ะ ลูกค้า แต่ว่าถ้าหากลูกค้าสนใจก็สามารถขอรีวิวกับทางหลังบ้านได้นะคะ
ค่ะเดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะ
ใช่
ทักแชทสอบถามหลังบ้านได้เลยนะ
ประชาสัมพันธ์ค่ะ ลูกค้า ในเดือนธันวาจะมีวันหยุดนะคะ เป็นวันที่ห้ากับวันที่สิบเอ็ดนะคะ ลูกค้าท่านไหนต้องการสต็อกสินค้าไว้สามารถ ทักหาแอดมินหลังบ้านได้นะคะ แล้วก็ขอให้ลูกค้านะคะ ที่แบบว่าใช้สินค้าเยอะอะไรอย่างเงี้ย มีแผนการสั่งล่วงหน้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวเผื่อสินค้าลูกค้าจะหมดสต็อกไปสินค้าขาดอะไรอย่างเงี้ย รบกวนนิดนึงค่ะ ลูกค้า แล้วก็วันหยุดปีใหม่นะคะยี่สิบเก้าถึงวันที่สามค่ะ สต็อกของไว้ขายช่วงปีใหม่เนาะหน้าหนาวด้วย
ใช่
จะหมดกระสอบแล้ว เราจะปิดท้ายไปด้วย สีแดงสองตัวนี้นะคะ
แรงฤทธิ์มากแอดมิว
นี่ค่ะ
สวยมากแรงแรงฤทธิ์
ใช่ ฝากไว้ด้วยนะคะ ลูกค้า อันนี้ เค ดับเบิลยู อี หนึ่งเจ็ดสอง ค่ะ สเวตเตอร์ไหมพรมหนาบางนะคะ
ใช่
ใช่ ใช่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
สามพันหกร้อย บาทนะคะ ลูกรีวิวนี้ แต่ว่าถ้าลูกค้าสนใจตัวใหม่ หรือว่ายังไม่ถูกใจลูกรีวิวที่เปิดก็ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ สามารถทักหาแอดมินหลังบ้านได้ค่ะ ขอรีวิวอื่นๆเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ แอดมินหลังบ้านนะ
รีวิวยังว่างนะสนใจทักแชทเล
ใช่ค่ะ
ย